อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับที่ 18 นะครับธันวาคมพ.ศ. 2565 นะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา 15 นาฬิกาหรือบ่าย 3นะครับแต่กี้ก็ลงมาถึงตรงนี้แล้วเนาะ ก็พอดีว่าคุณน้าเจ้าของที่มาเรียกไปคุยธุระเรื่องจะทำจะยกโรงเรือนจะอะไรเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวก็นัดวันกันแล้วแหละนะครับเพราะนี่ ต้นละ 3,000 นะครับต้นละ 3,000 อะไรนะ ต้นละ 3,000 ใช่ไหมใครมาถึงที่ร้านก็เอากระถางไปด้วยนะครับส่งฟรีเลยมีอยู่ต้นที่ 10ต้นที่ 12นะครับต้นที่ 11นะครับต้นที่ 8นะครับ ต้นที่ 5ต้นที่ 3ต้นที่ 2ต้นที่ 1นะครับต้นละ 3,000 ส่งฟรีนะครับใครมายกที่ร้านก็เอากระถางไปด้วย นะครับก็บางโตจะเคลียร์ทุกอย่างให้มันโล่งแหละเพราะว่าเดี๋ยวรถใหญ่จะเข้าแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ย ไม้2ปี๊บเนาะเนี่ย3ต้น 2,000 เนี่ย3ต้น 2,000 6ต้น 4,000 7ต้นนี้ก็เป็นตีว่า 4,800 เนาะเนี่ยหมดเนี่ยมี7ต้นเนี่ยบางโตขอ 3,500 จาก3ต้น 2,000 เนี่ยใครจะเอาหมดเนี่ยขอ 3,500 บางโตส่งให้ฟรีด้วยใจเลยบางโตลงไว้เมื่อคืนบางโตลืมคิดนะเนี่ยว่ามันแบบโอ้โหเหลือต้นละไม่ถึง500เลยวะ นะครับแต่ว่าพูดไปแล้วบอกลูกค้าไปแล้วนะครับก็ใครจะเอานี่มีต้นนี้ต้นนู้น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 นะครับเนี่ย3ต้น 2,000 นะครับเอา7ต้นเนี่ยบางโตขอ 3,500 ส่งให้ฟรีด้วยนะครับก็สวยๆแหละนะครับตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็มีหลายต้นแหละเดี๋ยวบางโตค่อยว่ากันแล้วกันว่าจะขายตรงไหนนะครับนี่ก็เอาตามนี้แหละตะกี้ว่าจะลงคลิปมาให้ถึงตรงนี้แต่พอดีว่าคุณน้าเจ้าของที่มาคุยเรื่องว่าจะเอารถเครนเข้ายกนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องไปตัดต่อใหม่เขาก็ช่วยเราแหละก็คือไม่ต้องไปนั่งทำใหม่คือตัดอันเนี้ยเอาอันนี้ไปเลย นะครับแล้วก็มีไม้ไซส์กระถาง1ปี๊บ นะครับไม้ไซส์1ปี๊บนี่ต้นที่38 39 40ยังอยู่นะครับ41 42 43 44 45ยังอยู่นะครับ อันนี้ปนิดรับแล้ว46 48 49อันนี้ก็เป็น ไม้ อะไรนะ สีขาวพ่อเมล็ดนะครับ44เท่าไหร่48 4อันนี้50นะ51 52ยังอยู่นะครับ ไล่เลยไล่เลยเอา53อ๋อ53ลูกค้ารับแล้วเนาะ54 55 56 57นะครับ50 58ไปแล้วเหรอ57 58ไปแล้ว59 60ยังอยู่นะครับ3ต้นพันค่าส่ง100นะครับต้นเดียว400ค่าส่ง60นะครับ แล้วก็อะไรต่อ อ่ะ 60แล้วก็มันมาที่72เลยล่ะ61อยู่ไหนอ่ะ อ้าว นะครับมันมาถึงต้นที่60อ๋อ61อะไรไม่มีมั้ง มันโตข้ามช็อตเหรอเนี่ย60นะครับ60ก็ว่าทำไมมันเยอะแท้ มาถึง60มา71เลยเนาะ71 72 73นะครับ70 76เลยนะครับ77 78 79นะครับ79อ๋อ60มันอยู่นี่บางตัวขออภัยจริงๆครับบางทีบางตัวงงอ่ะ อ๋อ70อ๋อนี่ เดี๋ยว นะครับ79 60อยู่ไหนอ๋อ61อยู่นี่มันไล่ตั้งแต่ตรงนี้บางตัวก็งงนี่ นี่61นี่61อยู่นี่62จุด62แล้วก็62.1นะครับเนี่ย62มี2ต้นนะเป็นตอลีลาแบบนี้ แล้วก็63 64 65 65มี2ต้นนะ65มี65เสียบ6เสียบนะครับ กับ65เสียบ5เสียบนะครับ65 66นะครับ66มานี่67ไม่ผิดละ67 68 69 70ได้ละได้ละ71นี่71เป็นม่วงดำล้วนๆนะ71 72อันนี้มี4สี73อันนี้ใหญ่มาก74 75ไปแล้ว76 77 78 79มี79ต้นอันนี้เป็นต้นแฝดขาย500ค่าส่งก็60 บาทนะครับไอ้พวกนี้ไม้ที่ยกมาจากข้างหน้าร้านมาทำดอกใหม่นะครับข้างหน้าร้านก็เอาโป๊ยเซียนไปวางให้เต็ม นะครับเอาโป๊ยเซียนไปวางให้เต็มก็สวย นะครับอ้าวมานะครับชอบต้นไหนทักมาเลยนะครับอันนี้1,500นี่ ตอลีลาเล่นล่านี้1,500นะครับ ยักษ์ญี่ปุ่นต้นดำๆนี้2,000ค่าส่ง100นะครับโพไซดอน2,000ค่าส่ง100นะครับตามนั้นเลย นะครับแล้วก็ ตะกี้ตอนเที่ยงมั้ง11 โมงลูกค้าถามว่าไม้ไซส์กระถาง6 ฟีตยังมีต้นไหนยังอยู่ นะครับอ่ะก็ตามนั้นเลยนะครับเดี๋ยวลงไล่ๆไปเลย5 นาทีเดี๋ยวลงกระชับกระชับอย่างนี้แหละ นะครับเพราะว่าไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วมีก็ขายของเก่าให้หมดไปขายของที่มีอยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะย้ายร้าน ต้นที่1นะครับใหญ่โคตรๆอันนี้มี4สีนะ ทุกต้นมันจะมี4สี5สี3สี4สี5สีอยู่อย่างเนี้ยมีต้นที่มีสีเดียวรู้สึกจะหมดหรือยังมีแดงอุดมทรัพย์ที่เป็นสีเดียวแต่ก็จะมีสีอื่นแจมสักกิ่งนึงแหละเพราะว่าบางทีมันไม่เต็ม นะครับนี่ต้นที่1นะครับยังอยู่ใหญ่ๆเลยนะครับต้นที่1ต้นละ 3,000 ค่าส่ง300นะ ต้นที่2เนี่ยนะครับต้นที่2นี่ 3,000 ค่าส่ง300นี่ต้นที่3เนี่ย 3,000 ค่าส่ง300ต้นที่4เนี่ย 3,000 ค่าส่ง300นี่มันย้อนแสงละ นะครับต้นที่ อ๋อ1 3 4อ๋อผิดเอาใหม่นะครับต้นที่1นะครับนี่ 3,000 ค่าส่ง300มันย้อนแสง อันนี้ฝั่งนี้ดีกว่าต้นที่1นี่ใหญ่ๆเลย 3,000 ค่าส่ง300ต้นที่2ไปแล้วนะต้นที่3ใหญ่มากเนี่ยอันนี้มี4สีทุกต้นนะตีไว้เลยมี4สีนะครับ4สีจะมากกว่านั้นจะน้อยกว่านั้นสีหนึ่งก็เป็นอีกเรื่องนึงนะเพราะว่าบางตัวจำไม่ค่อยได้แล้วเนี่ยมันจะเป็นช่อๆอย่างนี้เนี่ยนี่ อันนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์แล้วก็อันนี้อีกสีหนึ่งเนี่ยช่อหนึ่งก็จะเป็นสีหนึ่งสีหนึ่งก็4สี3สี4สี5สีแหละนะครับอยู่ในเนี้ยนะครับก็จะเป็นไม้ชั้นเดียว ที่ไม่มีวางขายในท้องตลาดทั่วไปบางโตทำขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยเนี่ยต้นที่1นะ ต้นที่3ใหญ่มากต้นที่4นี่โคตรจะใหญ่เลยไม้ทุกต้นใหญ่สมบูรณ์นี่ต้นที่4กระถาง6ปี๊บดูสิต้นที่4ต้นที่5นี่โอ้โหล่ำๆเลยต้นที่5อันนี้ต้นที่6เนี่ยต้นนี้ใหญ่มากต้นที่6ทุกต้นมี3สี4สีทั้งหมดเป็นชั้นเดียวสวยๆเป็นลูกไม้ที่ไม่มีในท้องตลาดรับประกันนะครับต้นที่6ต้นที่7เป็นแดงอุดมทรัพย์นี่เป็นแดงอุดมทรัพย์นี่ ต้นที่7เป็นแดงอุดมทรัพย์นี่ แต่มีสีของตออยู่กิ่งนึงนะมีอยู่2กิ่งกิ่งนี้กับกิ่งข้างหลังนะมันไม่ติดบางตัวก็ไม่เสียบเพิ่มละ แล้วมีเนี่ยแต่เป็นกำแพงเศรษฐีอยู่นี้กิ่งนึงเนี่ย ต้นที่7เป็นแดงอุดมทรัพย์ต้น8ต้น9ลูกค้ารับแล้ว นะครับเดินดูเลยต้น10เดี๋ยวมีต้น10นะต้น10อยู่นู่น ต้น10นี่ต้น10ต้น10ใหญ่สวยมากนะครับต้น10มีกิ่งกลางเนี่ยมันแห้งไปกิ่งใหญ่มันแห้งไปเพราะว่าตัดรากเยอะเกินไปนะครับรากอยู่ข้างล่าง ก็เยอะเหมือนกันแต่ว่ารากบนนี่เราตัดหมดเลยนะครับทำให้ไม้ที่วิ่งกิ่งขึ้นเป็นกลางกิ่งมันแห้งไป นะครับแต่ก็ติดอยู่กิ่งหนึ่งแต่รอบๆนี่สวยเหมือนเดิม ต้นที่10นะครับ ก็ไม่มีละนะครับก็ลูก11 12 13 14 15ลูกค้ารับไปหมดแล้ว นะครับก็มีเท่านี้แล้วก็ต้น 5,000 จาก 7,000 เหลือ 5,000 ก็มีนี่ต้นนี้ นี่ใครชอบทักมาเลย 5,000 ค่าส่งก็300นี่ต้นหนึ่ง ใหญ่มากอันนี้มันจะใหญ่กว่าต้นพวกนู้นเท่านึงอ่ะนี่ต้นสอง นี่เอาไฟโซลาร์เซลล์มาตากแดดต้นสามใหญ่มาก ต้นสี่นี่โคตรจะใหญ่เลย พวกไซส์ 5,000 เนี่ยไม่ต้องพูดถึงใหญ่โคตรโคตร ต้นห้านี่โหกิ่งก้านทรงพุ่มสวยมากเนี่ย สวยมากนี่ต้นนี้สวยมาก นี่ ชอบต้นไหนทักมาเลยพวกนี้จะใหญ่กว่าต้นละ 3,000 เท่านึงดูดิ ใหญ่มากนะครับเนี่ยแล้วก็อันนี้นะครับอันนี้คือไม่ได้ยกโชว์เลยนะต้นนี้ไม่ได้ยกโชว์นี่ ต้นนี้มีสีทุกต้นมี3สี4สี นะครับนี่โอเค นี่ดอกบานแล้วนี่ 1,500 นี่อันนี้มี3สีมีนี่ ใบด่างหินอ่อนแล้วก็มีอันนี้มีอันนี้นะครับแล้วก็มีสีของตอนะครับ อันนี้ก็มี2สีมีสีของตอนะครับแล้วก็มีลูกไม้ที่เนี่ยกลีบดอกเป็นกำมะหยี่นะครับแล้วดอกจะมี2ชั้นบ้าง3ชั้นบ้าง4ชั้นบ้างอันนี้ใหญ่มาก นี่กระถาง6 ปี๊บนะใหญ่มากขนาดนี้เลย ใหญ่โคตรๆอ่ะเนี่ยนี่วางเอาวางขึ้นโชว์นี่ครึ่งต้น ใหญ่มากใหญ่มากต้นนี้คือที่บางโตลงคลิปตอนถอนขึ้นมาไงเนี่ยใครจะเอาต้นนี้ ใครจะเอาต้นนี้ขอ 3,000 เหมือนกัน ครับมันใหญ่อ้าวไม่เอาไม่เอาขอ 2,000 พอนี่ขอ 2,000 พอนี่ขอ 2,000 ขอค่าส่งก็200มันใหญ่มันใหญ่นะครับแต่ขอแค่นี้พอแล้วแหละนี่ดอกมาทุกกิ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็ขอ 1,500 นี่ใหญ่จริงใหญ่โหดๆเลยนะครับนี่อันนี้มี3สี มีใบด่างหินอ่อนมีม่วงดำแล้วก็มีสีของตอนะครับนี่ เป็นงานสวยมากเลย เดี๋ยวรอดอกบานเดี๋ยวรอดอกบานนี่เดี๋ยวค่อยดูเหอะดอกบานแล้วแจ่มมากเลยอันนี้คือนี่ดูโดนแดดแล้วนี่ผิวสีสวยเลยนะครับนี่ เครื่องปลูกนี่ใส่ปุ๋ยใส่อะไรครบถ้วนสมบูรณ์ครับไม่ต้องกลัวว่าไม้บางโตจะไม่สมบูรณ์นะครับโอ้โห แม่ เนี่ยกิ่งก้านใบมันเยอะเนาะนี่ดอกมาอย่างนี้เลยนะครับนี่ 4,000ขอค่าส่งก็300นี่อันนี้สีขาวล้วนนี่7,000เนี่ย7,000เอ้ยไม่ใช่แต่ก่อนมัน7,000แหมติดราคาเดิมเนี่ย ขอ5,000นะครับแต่ก่อนมัน7,000นะมันใหญ่เต็มกระถางจริงๆมันต้องขึ้นกระถางเมตรอ่ะตอนนั้นกระถางเมตรมันมีต้นไม้อยู่เต็มไง เนี่ยมันต้องอยู่ในกระถางเมตรนี่รากมันนี่ถึงเลยตูดไปแล้วนะคือบางโตเอาเครื่องปลูกมาโปะที่ตูดไว้แล้วก็เอาเขาวางไว้เฉยๆนะ คือ ตอนที่เอามาเปลี่ยนนี่คือกระถางว่างไม่มีเลยไม้มันเต็มนะครับก็เลยเอามาไว้ก่อนเพราะว่ามันอยู่ในกระถาง60มันแน่นเกินอ่ะมันรากมันทะลุลงไปในรูแล้วอ่ะคือรูที่ไว้ให้น้ำระบายอ่ะรากมันลงไปแล้วอ่ะ คือเขาแน่นเกินนะครับแน่นเกินเดี๋ยวรากเสียเดี๋ยวโขดมันเสีย เนี่ยใครจะเอานี่เป็นสีขาวเพาะเมล็ดนะเป็นสีขาวเพาะเมล็ดนะไม้รากแก้วเลยไม้แบบเป็นสีเพาะเมล็ดรากแก้วต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับสีขาวชั้นเดียวเพาะเมล็ด นี่ขอ 5,000 ค่าส่งก็300พอ นะครับก็ใหญ่ๆแหละ นะครับนี่อันนี้ใหญ่มากในกระถาง80 เซนแต่ว่าเนี่ยไม้มันเบียดในกระถางนาน รากเสียหมดเลยไม่เป็นไรครับเนี่ยฟื้นละเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ราชันพันดอก Queen of Queen นะครับเนี่ยออกทั้งดอกทั้งใบดูได้เลย เปลี่ยนระบบใหม่ บางโตพยายามเปลี่ยนระบบต้นไม้ที่มันทิ้งใบออกดอกเป็นมาตรฐานของชวนชมจะเปลี่ยนเป็นออกทั้งดอกทั้งใบ ทำให้ไม้นั้นไม่โทรมเนี่ยออกทั้งดอกทั้งใบแล้วไม้ไม่โทรมเนี่ยแล้วสวยๆเลยดูไหมอันนี้ไม้เพาะเมล็ดนะครับมีรากแก้วนะครับนี่ตัดแต่งรากโอ้ทำสวยเลยราก2-3 ชั้นนะ เนี่ย ก็บางโตเคยลงขายไว้ 9,000 เนี่ยใครจะเอาต้นนี้ก็ขอ 7,000 นะครับขอ 7,000 ค่าส่ง500นะอันนี้ใครมาที่ร้านก็ยกกระถางไปด้วย นะครับกระถางเมตรนะเนี่ยอันนี้เมตรนะครับเมตรก็กระถางเมตรก็ใบละ1,000 กว่าบาทเนี่ยเอาไปด้วย นะครับก็มีเท่านี้นะครับก็มีเท่านี้แล้วก็ ไม้ไซส์กระถาง2 ปี๊บนะเนี่ยอย่างเงี้ย3 ต้น 2,000 นะ มี เอาตรงนั้นเกาะนั้นบังโตขายไปแล้ว 3,500 มีตั้งแต่ต้นที่4อ่ะ4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16เนาะ เนี่ย3ต้น 2,000 มาใครชอบทักมา3ต้น 2,000 นะครับ ก็ใครจะเอาเกาะนู้นก็เอาไปเลยนะไหนกลุ่มนั้นน่ะบังโตขายเลย7ต้นนั่นน่ะ 3,500 โหยถูกมาก <laughs> ถูกมากแล้วนี้ต้นละ 2,000 โหใหญ่โคตรๆ ใหญ่โคตรๆใหญ่มากใหญ่มากนะครับไม่มีกระถางขึ้นนะครับ สวยมากใหญ่มากนะครับ ใช้ได้อันนี้ก็ต้นละ 2,000 สวยมากใหญ่มากนะครับทักมานะครับก็เนี่ยครับก็จะลงประมาณนี้แหละนะครับจะลงประมาณนี้แต่กี้พอดีคุณน้าเจ้าของที่เขา เรียกไปธุระนะครับเรื่องว่าจะย้ายอะไรยังไงแบบไหน นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับก็ฝากสั่งต้นไม้ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจแรงใจแรงเชียร์แรงสนับสนุนบางโตหน่อยนะครับบางโตก็มีลูกค้านี่แหละให้การช่วยเหลือสนับสนุนอ๋ออนาคอนด้านั่น17ต้น17ต้น 13,000 รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยบางโตรับผิดชอบเรื่องค่าจัดส่งเองมี17ต้นนะครับถ้าต้นไหนรากมันไม่สวยมากๆเนี่ยที่บางโตฝังดินไว้น่ะเดี๋ยวบางโตเอาให้ไปด้วยนะครับ ก็10มันเท่าไหร่อ่ะมัน17 18 19มันมีทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะตรงนู้นอีก20เนี่ยมีทั้งหมด20มาแหละมีทั้งหมด20ต้น นะครับแต่บางโตขายตรงนั้นอ่ะ17ต้น17ต้นตรงนั้นอ่ะบางโตขอ13,000ค่าส่งอยู่ที่บางโตหมดเลยนะต้นหนึ่งใครที่เคยรับอนาคอนด้าค่าส่งจะ450 550นั่นน่ะ ใครเอาไปปลูกต่อได้เลยลงดินดีที่สุดอยู่ในกระถางมันจะโตช้า ลงดินนี่ต้นใหญ่มากเลยลำหูเกินขาสองขาโอบกันไม่ได้เลย แต่อยู่ในกระถางเขาเป็นไม้ที่ปลูกลงดินจะสวยมากอยู่ในกระถางก็เหมือนว่าสตาร์ฟมันไว้อะกระถางมันโตเล็กด้วยแหละกระถางแค่2 ปีเอง ใหญ่กว่านั้นไม่มีที่วางนะครับรากเต็มกระถางอะรากขดอยู่ข้างล่างเพราะบางโตไม่ได้ยกโชว์บางโตวางไว้ คือเอารากอะซุกลงไปใต้ไปสุดกระถางเลยนะครับให้เขาแตกอยู่แค่นั้นไม่ให้เขาขยายไปไหน เพราะพอขยายแล้วมันส่งยากอะแค่ต้นขนาดนี้ค่าส่งยัง450 550เลยถ้ามันใหญ่กว่านี้ค่าส่งมันเท่าไหร่บางโตสู้ไม่ไหว นะครับบางโตก็เนี่ย ขายรายต้นก็ต้นละ1,000ค่าส่งก็ต้นละ300ใครเหมา17ต้นตรงนั้น นะครับขอ 13,000นะครับ 13,000นี่รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยเลยนะก็ใครช่วยบางโตได้ก็เอาไปปลูกต่อนะครับเพราะว่าย้ายร้านไปที่มันแคบลงเยอะเลย มันแคบลงครึ่งนึงอะครับครึ่งนึงอะแล้วคิดดูไม้มันเต็มขนาดนี้แล้วต้องเบียดครึ่งนึงอะทีเนี้ยไม่มีที่เดินของจริงแล้วถึงต้องรีบขายออกไปถูกๆครับอันนี้พูดกันอยากจากใจจริงเลยนะถูกมากนะครับเกิดมาบางโตไม่เคยขายไม้ถูกขนาดนี้เนี่ยไม้ไซส์ขนาดนี้ดูดิ เขาไปขายกันต้นละกี่พันเนี่ยบางโตขอเนี่ย 6,000 เนี่ยจาก 8,000 เหลือ 6,000 น่ะ เหลือ 6,000 ใช่ไหมบางโตลงไว้เมื่อคืนเนี่ย 8,000 เหลือ 6,000 ค่าส่ง300เนี่ย นะครับเนี่ยใครจะเอาเนี่ยเอาไปเลย อ่ะใครจะเอาวันนี้บางโตขอ 5,000 ด้วยอ่ะเนี่ยใครจะเอาวันนี้บางโตขอ 5,000 กำลังติดดอกนะขอ 5,000 ค่าส่ง300ไม่ต่อมากกว่านี้แล้วนะใครมาถึงที่ร้านนี่บางโตขอค่ากระถางนะกระถาง80 เซนใบนี้800นะครับถ้าใครจะรับก็ส่งไปรษณีย์ก็ขอ300นี่ขอ 5,000 นะครับจาก 8,000 เหลือ 5,000 เนี่ยเอาไปเลยนะครับใครจะรับไปเลยเป็นชฎาเพชรนะครับต้นเขียวหยกๆอย่างนี้นะครับกิ่งก้านนี่เป๊ะเลยนะครับใบจะออกเป็นเขาแกะอยู่แล้ว นะครับเลี้ยงธรรมชาตินะครับเลี้ยงปุ๋ยขี้ไก่นะครับใครมาที่ร้านก็ขอค่ากระถาง800นะครับขอค่ากระถาง800อะไรนี้เราคุยกันก่อนนะอย่ามาแบบโอ้ยต้องให้กระถางด้วยสิเพราะว่าบางตัวลดไปอีก1,000แล้วเหลือ 5,000 นะครับโอ้โห ไม้ไซส์นี้สภาพแบบนี้ราคานี้โอ้โห นะครับก็ขอตังค์พูดกันลูกผู้ชายบางโตจะขอตังค์มาช่วยบางโตย้ายร้านมันต้องใช้เงินอีกเป็นแสนนะครับก็ใครที่พอมีสตุ้งสตังค์ ไม่ได้ใช้อะไรจะลงทุนก็บางโตขอหยิบยืมแล้วกันให้บางโตยืม 50,000 บางโตก็จะคืนเดือนละ 5,000 ให้กำไรเดือนละ500 10 เดือนนะครับให้บางโตยืม 100,000 บาทบางโตก็จะคืนเดือนละ 10,000 ให้กำไรเดือนละ 1,000 10 เดือนนะครับก็เนี่ยใครจะมา ช่วยบางโตในการลงทุนบางโตให้กำไรเดือนละ 1,000 ถ้า 100,000 ให้กำไรเดือนละ 1,000 10 เดือนถ้า 50,000 ให้กำไรเดือนละ500 10 เดือนนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากท่านลูกค้าไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ